ห้าศูนย์สี่สามสาม ทริมเมอร์ไร้สาย ยี่สิบ โวลต์ Infinity Power Share ภายในกล่องก็จะมีตัวเครื่องทริมเมอร์ไร้สาย เหล็กบรรทัดนำตัดทางตรง รางนำตัดแบบลูกกลิ้ง กาดป้องกันฝุ่น ชุดประแจปากตาสำหรับเปลี่ยนใบ ประแจหัวหกเหลี่ยม ปลอก guide template และน็อตหางปลา คู่มือและใบรับประกัน รับประกันสินค้าสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน อย่าลืมลงทะเบียนรับประกันกันด้วยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถใช้กับแบต พี ยี่สิบ และ เอ็กซ์ ยี่สิบ ได้ครับ มาดูที่วิธีการใส่ดอกกันดีกว่า อันดับแรกครับ ปลดล็อกตัวเครื่องออกจากตัวเสื้อ หลังจากนั้นคลายน็อตที่ล็อกกับหัวจับดอกครับ ทำการสวมดอกทริมเมอร์ลงไป ต่อมาครับ ขันล็อกให้แน่นด้วยประแจเบอร์ ยี่สิบสอง มิล หลังจากล็อกแน่นแล้วนำกลับไปสวมเข้ากับตัวเสื้อทริมเมอร์ครับ ปรับระดับตามที่ต้องการครับ และล็อกให้แน่น ในส่วนของการป้องกันฝุ่นนะครับ สามารถต่อท่อดูดฝุ่นจากภายนอกได้ เหล็กบรรทัดนำตัดเนี่ยก็ประกอบได้ตามภาพเลยครับทริมเมอร์ไร้สายตัวนี้เนี่ยผมตื่นเต้นมากนะ หลังจากที่เราพัฒนากันมาจนกระทั่งได้ทริมเมอร์ไร้สายที่ดีที่สุดออกมา ทริมเมอร์ตัวนี้มีขนาดหัวจับดอกที่ หกจุดสามห้า มิลลิเมตร ความเร็วรอบหมุนเปล่าอยู่ที่ สามหมื่น รอบต่อนาที น้ำหนักเบาครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดสามห้า กิโลกรัมเท่านั้นเอง เป็นระบบ soft start ครับ และสามารถปรับได้ หก speed และที่สำคัญเราได้ใส่เทคโนโลยี Auto Drive Torque ลงไปครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้การเซาะร่องเนี่ยไม่มีปัญหาเลย ตัวสวิตช์ก็มีระบบ safety เปิดปิดครับ คือปุ่มล็อกเพื่อไม่ให้ตัวเครื่องเปิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจครับ มอเตอร์เป็นแบบ brushless ทองแดงแท้ครับ ทนทานแน่นอน ดีไซน์ก็จับกระชับมือครับ ใช้ได้ยาวๆเลย ช่างไม้ท่านไหนเนี่ยกำลังมองหน้ามองหน้ากำลังมองหาทริมเมอร์ไร้สายไปใช้งานสักตัวเนี่ย บอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์มากครับจาน หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ห้างสรรพสินค้าชั้นนำกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศครับ สำหรับคลิปนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ